รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
At Inbox ครับ กับผมบก.โป้โชว์เคสครับ
และก็ไปทีแมนนะครับที่จะนำพาข่าวสารไอทีดีๆครับมาเสิร์ฟท่านผู้ชมถึงบ้านเลย
เมื่อวานกลับไปกินผลไม้เลยอ่ะจะได้ฉลาดเกรด A ด้วยจะได้เรียนเก่งๆแน่นอนวันนี้ผมก็เลยมีคำถามมาถามก๊อฟกับคุณผู้ชมบ้าง
เกรด A ด้วยไหม จะได้เรียนเก่งๆ อะไรบ้างครับ
คนอะไรที่ไม่แก่
คนอย่างผมเนี่ยแหละ
โอ้โหก๊อฟไม่แก่ไม่ใช่
อะไรครับ คนยังไงไม่รู้ว่า
อ่ะคนมือยาวไงครับ
คนมือยาวทำไม
ก็มือยาวสาวได้สาวเอางงงงงงงอย่างนี้ไปพบกับช่วงต่อไปของรายการดีกว่ากับช่วง
Box News Box News ครับการอัปเดตข่าวสารไอทีประจำวันครับ
หายงงยังครับ
ยังงงๆนิดหน่อยนะฮะ
ก็สาวได้สาวเอาไงคนมือยาวเป็นขำขันไงมุกอ่ะ
อ๋อสาวเป็นสาวเนาะอ๋อโอเคหายงงแล้วอะ
นั่นน่ะเป็นสาว ครับผม โอเคถ้าหายงงแล้วไปฟังข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายแนวใหม่
กับข่าว อันนี้แหละช่วยให้ไม่แก่จริง
ครับผมเพราะจะทำให้เราบินได้ด้วย
ๆฮะออกกำลังกายแล้วบินได้
แนวใหม่เลยครับ
เป็นซูเปอร์แมนเหรอฮะ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าตัวนี้เลยครับเป็นสถานีออกกำลังกายสุดล้ำที่ชื่อว่า
เป็นไปได้ไง
Icaros
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เป็นสถานีออกกำลังกายเลยเหรอฮะ
ถูกต้อง Icaros นะครับคือเครื่องออกกำลังกายแบบ Virtual Reality นะครับโดยเราต้องขึ้นไปบนเครื่อง และสวมแว่นตาด้วยต้องสวมนะครับแว่นตาจากนั้นเราก็จะสามารถผจญภัยในอวกาศนะครับบินเข้าไปเลยถูกต้องบินผ่านป่าอเมซอนนะฮะผ่านป่าอเมซอนปกติคนเข้าไปก็ลำบาก
เหาะได้ โดนอนาคอนดากิน
ถูกต้องนะครับหรือจะดำน้ำปกติเราดำน้ำเนี่ยต้องเสียค่านู่นนี่ใส่แว่นอย่างเดียวดำน้ำลงไป แล้วก็ออกกำลังกายนะครับด้วยการดำน้ำโดยใช้เคลื่อนไหวของร่างกายนี่แหละเสมือนจริงเลยนะครับ Virtual Reality นะครับ
ครับผม ก็เรียกว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีนี้สถานีนี้มีจริงนี่ผมขอไปลองเลย
ครับ เหมือนกันจะต้องไปด้วยนะครับผม
แต่จากที่ดูเนี่ย เก่งกล้ามทองเยอะนะเพราะว่าตอน
แน่นอนได้อะไรซิกแพค
ซิทแพค
นะครับ
ตอนนี้ได้วันแพ็คอยู่
one pack โอเคได้เหมือนกันนะครับ
นะครับเอาละครับจากข่าวออกกำลังกายก็เป็นเกี่ยวกับข่าวสุขภาพเหมือนกัน
ดีมาก
ข่าวสุขภาพของผมก็คืออุปกรณ์ที่จะมาช่วยปัญหาคนนอนกรน
โอ้เป็นบ่อยนี่ก๊อฟนี่
ใช่ก็กรนทุกวันเลย
กนทุกวันเลยนะครับผม
ซักไม่กล้าไปไหนเลยนะเนี่ยแต่ว่าภาวะคนนอนกรนเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันจะเกิดภาวะการขาดอากาศหายใจนะครับในขณะนอนหลับ
<laughs> ครับผม ฮะ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ซึ่งโดยทั่วไปนะครับผู้ป่วยเนี่ยต้องใช้หน้ากากแบบ CPAP
CPAP
ก็คือหน้ากากที่เราเห็นเครื่องช่วยหายใจแหละ
ช่วย
แล้วก็ใส่แล้วก็มีสายออกมาแล้วก็วางไว้หัวเตียง
ฮะ ถูกต้อง
นะครับแต่ตัวนี้เขาออกใหม่ชื่อว่า Airing
Airing
Airing ตัวนี้เป็นไมโคร CPAP
แสดงว่าต้องเล็กมากเลย
ใช่ครับเป็นเหมือนกับที่ใส่จมูกแล้วเครื่องช่วยหายใจเลย
เหรอครับ
มาโดยที่ไม่ต้องมีสายไร้สายเลยสามารถใช้ได้ประมาณ8ชั่วโมง
ครับ 8 ชั่วโมงเหรอครับ
ต่อครั้งเลย
อ๋อ
ในการนอนอย่างเงี้ยมันจะมีแบตเตอรี่ในตัว
ก็แบตเตอรี่เนาะ ครับ
นะครับตอบโจทย์นะน่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลานอนเพราะเวลานอนที่มีสายก็วุ่นวายถูกไหม
อืม ใช่
แล้วก็การทำความสะอาดหน้ากากเนี่ยก็วุ่นวายมากกว่าเดิมเพราะตัวหน้ากากเนี่ยจะมีพวกอะไร
ครับ แบคทีเรียฝุ่นละอองอะไรพวกนี้
แบคทีเรีย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวใส่ที่จมูกใช่ไหมเป็นซิลิโคน
ใส่จมูกเลยครับ
เราก็สามารถนำซิลิโคนนี้มาถอดล้างทำความสะอาดและรีไซเคิลได้เลย
โอ้น่าสนใจจริง
ตอนนี้ก็เริ่มจะระดมทุนอยู่ใน Indiegogo นะครับถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้เลยสำหรับผู้ที่
ๆครับผม อยากจะไปดูได้ก็ไปดูที่ Indiegogo เลยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นไอเดียที่น่าสนใจพอสมควรเลยครับ
ครับผมข่าวสารดีๆนะครับเราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่ว่าเราต้องไปอัปเดตแอปพลิเคชันกันต่อใช่ไหมครับก๊อฟ
ในช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานกันมาทั้งอาทิตย์แล้ว อยากจะใช้เวลาอยู่บ้านกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อน ๆ นะคะ แต่ว่าการอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องมีการทานอาหารถูกต้องไหม ถ้าทานอาหารแล้วสามารถมีบริการที่จัดส่งถึงบ้านได้คงจะดีไม่น้อยเลยค่ะ วันนี้ไข่มุกก็เลยมีแอปพลิเคชันที่จะมาเป็นตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมนะคะ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Food Panda ค่ะ Food Panda เป็นแอปพลิเคชันที่ค้นหาร้านอาหารที่จัดส่งถึงบ้านแบบครบวงจร โดยมีคำอธิบายที่ใช้ได้มากกว่า 20 ประเทศค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีร้านอาหารให้เลือกมากกว่า 100 ร้านอาหารค่ะ ซึ่งวิธีการสั่งอาหารนั้นก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น 1. ใส่ที่อยู่ของคุณ 2. เลือกอาหารและ 3. ชำระเงินผ่านทางระบบออนไลน์ หรือจ่ายเงินสดก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็รอรับอาหารอร่อยๆ ไปทานกันที่บ้านได้เลย โอ้โห เป็นแอปพลิเคชันที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานอาหาร แต่ว่าไม่อยากจะขยับตัวออกไปไหน ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะที่ App Store Google Play แล้วก็ Windows Phone ค่ะ เดี๋ยวไข่มุกขอตัวไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาไว้ติดสมาร์ทโฟนไว้ก่อนละกันค่ะ แล้วคุณผู้ชมพักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ At Inbox ค่ะ หิวอีกแล้ว